ไม่มีตัวเวทเลย
ไอ้นี่ไอ้ เคียอสไนท์
เล่นไม่เป็นครับ
ปรุงโอ้โห
สวย ทำอะไรมันไม่ได้เลย
ใช่ <laughs>
<laughs> ดูไงดีวันนี้ รอเกมหน้าแล้วกันเอ็มเกมนี้ปล่อยไปก่อน
โอเคโอเคได้ได้
เกมหน้าเดี๋ยวเนี่ยเราก็ลดไปสัก2เกมต้นก็ขึ้นมา2เกมก็พอดีเล่นด้วยกันได้
เออว่ะ
เจอเมดูซ่าเจอ ไอ สตอมสปิริตแล้วก็เจอบัตซีกอะควรจะออกอะไรดี
ออกเกมว่ะ
Your middle tower is under attack.
หรือถ้ามึงจะเป็นสายอดทนก็ออกไมดัส แล้วก็เร่งเอาอีเทอร์เลนเอารีเฟซโอฟอะไรพวกเนี้ย
Solo queue solo queue
นี่ <laughs> ขิงด้วย <laughs> เกลียดเกลียด
<laughs> น้ำประกาศศักดาด้วย last shot last shot last shot
<laughs> เขาเอาทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> ชอบชอบ
ความขิงนี่มันนะ
โหดโหดตอนนี้โหดบอกเลย เอ้ยเอ้ย easy kill easy kill bro Easy kill bro Easy kill bro
ผมว่าผมออกไปก็คุ้มแล้วเนี่ย
Easy kill bro
ผมว่าไอคนที่เล่นด้วยก็คงขำอ่ะ
Easy Help help ผมแม่งแย่ง godlike ผมไปอ่ะ
ตัวไหนได้
ไอ้ Void Spirit ผมอีก3ตัวได้ godlike แล้วอ่ะ เสียชื่อหมด
มันคงหมั่งอ่ะแบบปล่อยมันตาย
<laughs>
<laughs>
อะไร Easy kill <laughs>
ไอ้ต้นมึงต้องได้ยินในเกมอ่ะมันจะเป็นเสียงเบิ้ลอ่ะ <laughs> โคตรคาบอกเลย คือไอ้ต้นไม่อยู่ในเกมมันจะได้ยินแค่ easy kill ไงแต่ผมมัน
ไม่มีต้องมีแอคโคต้องมีแอคโค
จะ <laughs> ไม่มีรีเวิร์ด
มีละเข้ามาเองบอกแล้ว
โอ้มีละขั้นขอมีละขั้นด่วนขอมีละขั้น
ไปอยู่ไปอยู่ครับไปอยู่ โอ้โห รอด้วยเพื่อน รับด้วย
<laughs>
วอยตายเหรอ
ตายครับตาย
แจกไปเท่าไหร่น่ะ999แจกกระดอกกุหลาบ
สวยครับตัดที่ตัวครับตัดที่ตัวสวย สวยครับสวย สวยครับสวย
ECQ bro
<laughs>
<laughs> ผมยังได้เสียงแอคโคสะท้อนตัวเองเลย
โคตรเกรียนนะ
<laughs>
<laughs> โอ้ย ECQ
Easy Q
stream อยู่ปะเนี่ย
stream อยู่แต่ไม่มีคนดู
เดี๋ยวผมต้อง recap
<laughs>
ผมจะไปรี
The enemy's bottom tower has fallen.
แล้วมาแล้วมาแล้วผมมาช่วยแล้ว นี่นี่นี่มามาปั่นป่วน
โอ้ย
เอ้าโดนล็อก <laughs> จบเลยอย่างงี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ
แม่ง sentry sentry here sentry here
เหมือนมันต้องการเหยื่อต้องการเหยื่อเหมือนผมอะ
นั่นไง
นี่ไงมามา
เยอะนะ
มา
เยอะนะ
มา มา ข้ามาเพื่อการนี้มา นี่นี่โจตัวนี้ตัวนี้ตัวง่ายๆนี่โจ โอ้ ข้าไม่ตาย ข้าไม่ตาย อ่า เออ ข้าไม่ตายข้าไม่ตาย มันหิวมันหิวมันหิวสวย
Solo kill solo kill กูโซโล่หมดอะ
เดี๋ยวโจเมื่อกี้มาเป็นแก๊งเลยโจไม่ใช่โซโล่
กูโซโล่หมดอะ
ผมเป็นเหยื่อด้วย
เหี้ย สู้ไม่ได้แล้ว
Double kill ไม่ใช่กู
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้จังหวะนี้จังหวะนี้
แม่จะตีตูดแล้วมันตีหันจังวะ จะตีตูดแม่งไม่เอาตูดมา
เฮ้ย
แต่อย่าลืมไปมีบัตรทอนไว้กดใช้
ก็ นะ นายนิยมตูดเนี่ยนาย
ต้องเล่นตูดครับจังหวะนี้ อ้ายพายุ
ก็เพื่อน
เฮ้ยไม่ตีแล้ว
โอเคไปแล้ว มาข้าไปแล้วข้าไปแล้ว มันไม่ลงมา มันไปไหนวะ เอาซอย เออ จะเก็บไว้ทำไมเนี่ยงูเนี่ย เออใช้แล้วโอ้ดีใจมาก
Solo queue bro
กลับมาแล้วเสียงกลับมาแล้วเสียงกลับมาแล้ว
<laughs> Solo queue
เฮ้ย solo queue solo queue มาแล้วมายัง solo queue
Solo queue bro
คนเรียกขวัญและกำลังใจเลย
ไอ
เฮ้ยมันจะโซโล่มั้งเอ้ยมันโซโล่เหมือนกัน
Solo queue solo queue riki solo queue อ้าว
ไปโซ
CM ตัวเดียวอย่างนี้ขึ้นป้อมดีครับ เอ็มขึ้นไป
ไปโอ้ยโอเคได้ มาแล้วนะขึ้นมาแล้วมาแล้วอ๋อ
หันหลังหันหลังหันหลัง
แต่อยู่ไหนวะ
ดัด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 
เนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเอ้ย
เอ้ ย
solo tank solo tank เพลงออกเลย
<laughs> Easy bro easy เขาไม่ให้แน่เฮียวอลเล่นดีมาก เอ้ย23-3วอล24-2
ไอ้นิดเดียวนิดเดียว
แพ้มันไปนิดนึง